สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ 10 Minute Podcast 10 นาทีที่จะเปลี่ยนชีวิตของพวกเราทุกๆวันตอน 7 โมงเช้ากับผมครูพี่โอนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง list ของสิ่งที่อย่าหาทำถ้าเรากำลังโฟกัสความสำเร็จอยู่ เพราะว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะมันจะทำให้เราเนี่ยออกนอกลู่ออกนอกเส้นทางของความสำเร็จ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยหลงทางได้แล้วพอรู้สึกตัวอีกทีชีวิตเราอาจจะมาไกลเกินกว่าที่จะกลับเข้าเส้นทางแล้วก็ได้ นั่นคือความรู้สึกครับแต่ว่าเอาจริงๆนะต่อให้วันนี้เรารู้สึกว่ามันไกลนอกเส้นทางขนาดไหนแล้วเนี่ยเราทุกคนยังสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอแต่อีกความรู้สึกเนี้ยถ้าเราไม่มีใครดึงเนี่ยโอกาสที่จะดึงตัวเองขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรเพราะมันจะจมดิ่งอยู่กับความรู้สึกผิดของตัวเอง พี่ยกตัวอย่างนิทานเรื่องหนึ่ง มีพระนักปฏิบัติสองรูปเป็นนิทานนะมีพระนักปฏิบัติสองรูปตั้งใจทั้งสองรูปเนี่ยนะในวันที่บวชจริงๆก่อนบวชเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันเลยเป็นเพื่อนซีกันเลย คบกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมเหมือนลิกเจเลยประมาณนั้นนะแล้ว ค้นพบว่าทั้งสองคนเนี่ยมีเป้าหมายชีวิตคืออยากเข้านิพพานอยากที่จะไม่เกิดและอยากที่จะบรรลุธรรมก็เลยจับมือกันไปบวชไม่ได้จับมือนะเดี๋ยวเป็นหนังวายนะครับก็เลยจูงมือกันไปบวชจูงอีกแล้วนะก็ไปบวชพร้อมกันนั่นแหละ เราตั้งใจว่า ทั้งฉันและนาย จะเป็น แรงเหวี่ยงกันในการปฏิบัติในการ เข้าถึงธรรมะแล้วก็หลังจากที่ทั้งสองคนบวชหลังจากที่เรียกท่านนะบวชแล้วเนี่ย ทั้งสองคนก็นั่งสมาธิอยู่ นะนั่งสมาธิอยู่สวดมนต์อยู่มีอยู่วันดีคืนดีได้ยินเสียงแมวร้องเมียว รูปแรกพระรูปแรกก็นั่งสมาธิต่อไปแล้วบอกไม่เกี่ยวกับเราเนาะแล้วก็นั่งต่อไปพระรูปที่สอง ลืมตาขึ้นมา อุ้ย แมวตัวนั้นดูเหมือนจะบาดเจ็บอยู่นะเนี่ยด้วยจิตที่เมตตา ด้วยความสงสารพระรูปนี้ก็เลย ลุกขึ้นมาแล้วก็ทำแผลให้แมวเอาหน้าแป๊บหนึ่งแค่ทำแผลเราเนี่ยกำลังโปรดสัตว์อยู่นะกำลังทำแผลให้แมวอยู่ทำแผลเสร็จปุ๊บอ่ะแมวจากไปมานั่งสมาธิต่อ วันถัดมา แมวตัวนี้ก็ร้องเมี้ยวอีกในขณะกำลังนั่งสมาธิพระรูปแรกก็นั่งต่อไป นะนั่งต่อไปทำต่อไป สวดมนต์ต่อไปพระรูปที่สองทำไมอ่ะวันนี้ก็ไม่มีแผลอะไรนะ มันเกิดอะไรขึ้นก็ไปดูอ๋อน่าจะหิวมั้งเป็นลูกแมวด้วยเอาแล้วแม่มันไปไหนล่ะ อ๋อก็เดินไปดูปรากฏ ไปเจอว่า หู เป็นฝูงเลย แม่มันเพิ่งคลอดลูกไอ้แมวตัวเนี้ยเพิ่งคลอดลูกโอ้โหแล้วแบบ ลูกแมวเต็มเลยอะ ตายละ ใครล่ะ ที่จะต้องรับผิดชอบ เราเหรอเนี่ยโอ้โหถ้าเรากลับไปนั่งสมาธิแมวพวกนี้มันจะมีอะไรกินไหมเนี่ยก็เลย ลงไปที่หมู่บ้าน แล้วก็เนี่ยมาบวชบนเขานะก็ลงไปที่หมู่บ้าน แล้วก็ไป บอกว่าเนี่ยมีแมวจรมาที่วัดอาตมาเดี๋ยวขอบิณฑบาตหน่อยได้ไหมอะไรที่พอจะช่วยได้นู่นนี่นั่นก็ บริจาคไป ขอบริจาคมาอ้าวชาวบ้านก็ให้เป็นอาหารเป็นนมเป็นอะไรอย่างงี้มา ไปเจอ บ้านหนึ่ง ลูกสาว หมู่บ้านนี้ผู้หญิงคนหนึ่งออกมาสวยเลยอู้ ก็ไม่ได้คิดอะไร ก็กลับมาให้อาหารแมวเรียบร้อยวันรุ่งขึ้นร้องอีกแมวอ่ะก็ จัดเวลานิดนึงไม่เป็นไรนะเราทำบุญทำบุญทำบุญก็เลยไปบิณฑบาตอีกไปบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้าปิ๊งกับลูกสาวบ้านนี้ก็เลย ได้ ท้อง ลูกสาวบ้านนี้ท้องทำไปทำมามองหน้าเฉยๆไม่ท้องเนาะก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นแล้วก็ท้องนะฮะ พอท้องเสร็จปุ๊บ รู้ชาวบ้านรู้เข้าพระรูปนี้ก็เลยต้องสึกแล้วก็รับผิดชอบ แล้วก็ มาอยู่บ้านลูกสาวบ้านนี้แล้วก็ เลี้ยงลูกอยู่บ้านเลี้ยงลูกไปแล้วก็เลี้ยงแมวไปด้วยเนาะ วันหนึ่งเช้าขึ้นมา 7 โมงเช้าลูกสาววันนี้อยากทำบุญก็ตื่นขึ้นมาทำกินกันมายืนรออยู่หน้าบ้าน พระจะมาบิณฑบาต ก็เจอพระเพื่อน มา ในขณะที่บิณฑบาตตักข้าวใส่บาตร เกิดการตระหนักรู้ณวินาทีนั้นว่า เรามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย จริงๆแล้วที่เราจะควรอยู่คือตรงนี้หรือเปล่า จุดเริ่มต้นเพียงแค่เสียงแมวร้องเมี้ยว เท่านั้นเอง นี่เราห่างไกลจากเป้าหมายของเราขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยเพียงแค่เพราะ เสียงแมวร้อง นี่คือตัวอย่างนิทานที่เป็นตลกหลายเรื่องหนึ่งที่จะพาให้ชีวิตเราออกนอกลู่ดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่พาชีวิตเราออกนอกลู่ กับความสำเร็จไม่มีคนไหนผิด ไม่มีคนไหนผิด ในทางโลกในทางมนุษยธรรมในการดูแลสัตว์ในการดูแลผู้คนคนนี้เป็นฆราวาสแล้วรับผิดชอบมากๆในทางไม่มีใครผิดแต่สิ่งที่เราผิดเรื่องเดียวคือผิดต่อเป้าหมายของเราเองหรือเปล่า เพราะเรามีเป้าหมายอะไรนั่นคือสิ่งสำคัญที่เราจะต้องยึดกับตัวเองไว้ว่า จุดยึดมั่นของเรา คืออะไร และบางครั้งจุดเล็กๆซ้ำๆเนี่ยแหละที่จะพาเราออกนอกลู่ทางไปได้อ่ะดังนั้นถ้าสิ่งที่อย่าหาทำไอเสียงแมวร้องเมี่ยวในแอมเวย์เนี่ยมันคืออะไรบ้างอย่างแรก ถ้าเรากำลังโฟกัสอยู่เรากำลังอยู่ในลู่ที่อยากบรรลุความสำเร็จในแอมเวย์ สิ่งแรกที่อย่าหาทำคือการเปลี่ยนสมดุลชีวิต ด้วยวิธีใดก็ตาม วันนี้เรามาทำ amway เพราะเราอยากปรับสมดุลชีวิต ดังนั้นการที่เรารับ amway เข้ามาในชีวิตเรารับธุรกิจส่วนตัวเพิ่มเข้ามาในชีวิตเรา นี่คือสมดุลชีวิตใหม่แล้ว พี่ขอใช้คำนี้เลย แค่นี้ก็ยุ่งพออยู่แล้ว อย่าหาเรื่องอื่นมายุ่งเพิ่ม เช่น แต่งงาน มีลูก เลี้ยงสัตว์ เลิกกับแฟน มีแฟนใหม่ หาแฟน เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ ถ้าทำในสภาวะปกติไม่มีเรื่องไหนผิดเลยนะ อีกอันหนึ่งเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายสถานที่ทำงาน พวกเนี้ยทำในสภาวะปกติไม่มีอะไรผิดเลย แต่ทุกอย่าง อีกอย่างหนึ่งซื้อบ้านซื้อรถสร้างหนี้เพิ่ม สร้างรายจ่ายเพิ่มในชีวิต ถ้าทำในสภาวะปกติไม่ผิดเลย เพราะ ถ้านี่เป็นอย่างแรกที่มาเปลี่ยนสมดุลชีวิตเราพอปรับได้ แต่ถ้ามี amway เข้ามาเปลี่ยนแล้วเฮ้ยเราเป้าหมายชัดเจนว่าเราอยากประสบความสำเร็จในตรงนี้เนี่ย แล้วเรารับก้อนเนี้ยมาเปลี่ยนสมดุลชีวิตแทนที่มันจะมีก้อนที่2มาเปลี่ยนมันจะมี3ก้อน และเราจะเริ่มเข้าสู่สภาวะที่รับมือไม่ทันแล้ว อยู่บ้านดีๆ น้ำท่วมพอกั้นกระสอบทัน แต่ถ้าน้ำท่วมแล้วฝนตกด้วย เริ่มวุ่นวายแล้ว ถ้าน้ำท่วมแล้วฝนตกด้วยแล้วพายุเข้าด้วยจบแล้วกูเท นั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยเทเป้าหมายชีวิต เพราะมันรับมือกับการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้ไม่ทัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือก amway แล้ว สิ่งที่เราต้องเลือกคือสมมุติบางคนบอกว่าอุ้ยพี่โอถ้าอย่างเงี้ยการมีลูกก็คือคุณค่าของหนูนะ ก็คือเป้าหมายหนูนะไม่ผิดเลย ถ้านั่นคือสิ่งสำคัญมีได้เลย แต่เราก็ต้องรู้ว่าเราก็ต้องยอมรับผลนะ เราต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ สุดท้ายเราจะกลับมาย้อนดูเป้าหมายชีวิตทั้งหมดทั้ง10มิติของเรา เช่นถ้าตอนเนี้ย การเงินกับความสำเร็จเราอยู่ที่8เต็ม10เราให้คะแนนตัวเองเลยนะตามเป้าหมายของเรา การเงินกับความสำเร็จเราอยู่ที่8เต็ม10แต่มิติด้านครอบครัวเรารู้สึกว่านี่คือคุณค่ามากๆเลยอะถ้าไม่มีลูกนะตอนนี้เราให้แค่2คะแนน อันเนี้ย เราตอบตัวเองได้ดีที่สุดเลยว่าถ้ามันโหความสำเร็จกับการเงินมัน8เต็ม10แล้วอะไลฟ์สไตล์8เต็ม10แล้วอะ โอเคการเติมมิติเรื่องครอบครัวนั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ดังนั้นมันไม่มีความถูกต้องกับ upline หรือกับโค้ชหรือกับใครก็ตาม แต่มันคือถูกต้องกับเป้าหมายเราว่าจังหวะนี้ควรเติมอะไรในชีวิต ถ้าแบบนี้จังหวะนี้ก็คือควรเติมเรื่องครอบครัว แต่ถ้าวันนี้ เรารู้สึกว่าครอบครัวเรา8 9คะแนนแล้ว แล้วความสำเร็จเรากับการเงินของเราอยู่2แล้วเราไปเติมครอบครัวอีกอันเนี้ย ชีวิตของเรามันก็จะขาดสมดุลแล้ว งั้นครอบครัวเรา8 9แล้วสิ่งที่เราต้องเติมคืออะไร ความสำเร็จตรงนี้เราต้องไป list ดูว่าชีวิตเราจะเอาความสำเร็จกี่มิติแล้วแต่ละมิติเนี่ยมีกี่คะแนนแล้วไปเติม โอเคไหมครับดังนั้นเนี่ยถัดมาเนี่ย การเปลี่ยนสมดุลชีวิตแล้วนะซึ่งตรงนี้รวมทั้งเรื่องของการเงินการงานความสัมพันธ์อย่าปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์ ถ้าคู่ที่คบอยู่ไม่ว่าจะทะเลาะกันแค่ไหน สร้างชีวิตด้วยกันมาก่อนหน้านี้เป็นคู่สร้างกันมาไม่ใช่ความรักแบบฉาบฉวยไม่ใช่ puppy love ไปปรับสมดุลไปทำความเข้าใจไปเรียนการสื่อสารไปหาที่ปรึกษาปัญหาครอบครัวไปจัดการสิ่งนี้ให้จบ แล้วไปต่อถ้าอยากซื้อบ้านอยากซื้อรถอยากซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมรอก่อน อย่าเพิ่งซื้ออันนี้คือกิเลสต้องอดใจให้เป็น ถ้าเป็นหนี้อยู่ถ้าการเงินติดลบอยู่สิ่งที่ต้องทำคือหยุดทำให้ลบเพิ่ม หยุดการสร้างหนี้เพิ่มไม่มีไม่จ่ายต้องกล้ายอมรับตัวเองว่าตอนนี้เราขาดอยู่ในเรื่องของคุณภาพชีวิตต้องยอมลดคุณภาพชีวิตตัวเองแล้วมาแต่นี่คือสิ่งชั่วคราวนะดอกจันนะไม่ใช่ลดไปตลอดนะ แล้วมาขยันในแอมเวย์เพิ่มสร้างแอมเวย์เพิ่ม หยุดสร้างให้ลบเพิ่มแล้วตัวที่จะทำให้เป็นศูนย์และบวกคือความสำเร็จใหม่เท่านั้น ไม่ใช่ตัดคุณภาพชีวิตเพื่อให้มันเป็นบวกตัดคุณภาพชีวิตเพื่อหยุดให้มันเป็นลบเพิ่มแล้วสร้างสิ่งนี้เพื่อตีกลับมาให้เป็นบวกให้ได้ อย่ามีปัญหาเรื่องชู้สาวเพราะมีเท่าไหร่ก็หมดสร้างความสำเร็จมาเท่าไหร่ก็หมดเครดิตมีเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนี่คือสิ่งที่สังคมยังไม่ยอมรับ การที่เราจะขึ้นมาเป็นผู้นำเราไม่สามารถบอกว่าเฮ้ยเธอห้ามตัดสินฉันตรงนี้ ให้แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวเรามีสิทธิ์แยกครับเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวเราสามารถทำงานต่อไปได้แต่การที่จะขึ้นมาเป็น leader เราไม่มีสิทธิ์ห้ามคนอื่นว่าห้ามตัดสินเรื่องส่วนตัว คนหนึ่งคนจะขึ้นมาเป็นนายก จะถูกโหวตนายก เรายังห้ามสื่อไม่ให้ขุดคุยไม่ได้เลยเรายังห้ามคนอื่นไม่ให้ขุดคุยไม่ได้เลยดังนั้นทุกคนมีสิทธิ์ในการคิดคนละหนึ่งคนละหนึ่งคนละหนึ่งหมดเลยดังนั้น ซึ่งตรงเนี้ยสิ่งที่เราทำได้คือทำให้ตัวเองคลีนและเคลียร์เป็นผู้นำที่เป็นแบบอย่างทั้งในด้านครอบครัวการเงินจิตใจในทุกสิ่งทุกอย่าง อย่าทำอะไรอีกอย่าทำผิดกฎจรรยาบรรณถ้าไม่อยากให้ทั้งหมดที่ทำมาคือศูนย์ คลิปนี้เราใช้เวลาเล่านิทานไปค่อนข้างเยอะแต่อยากให้เห็นภาพจริงๆอย่าหาทำสิ่งนี้ถ้าอยากสำเร็จโฟกัสความสำเร็จแล้วสิ่งอื่นๆจะตามมาในระหว่างทางหรือมากกว่านั้นถ้าสงสัยปรึกษาโค้ชของเราเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับแล้วเจอกันใน 10 Minute Podcast ทุกวันตอน 7:00 น.ครับสวัสดีครับ